สวัสดีครับ ไม้ตีรังบ้านนกแอ่น จากร้านณรารังนกนะครับ ชุดนี้เป็นไม้ตีรังขนาด 4 เมตรล้วนๆเลยนะครับ เป็นขนาด1คูณ6นิ้ว นะครับ เป็นสยาแดงแท้ๆ อบแห้งทุกแผ่นนะครับ ป้องกันเชื้อราได้อย่างดี แล้วก็ลักษณะไม้เป็นไม้ที่มีความตรง ไม่โค้งไม่บิดงอ นะครับ ทุกแผ่นเซาะแปดร่องแบบมาตรฐานอินโดนีเซียนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้ว่าเป็นไม้สยาแดงแท้ๆนะ สวยงามเลยนะครับชุดนี้ และที่สำคัญคือสามารถคัดไซส์ได้นะครับท่านสามารถเลือกไซส์ 4 เมตรล้วนๆได้ นะครับ อย่างเช่นมัดนี้นะครับ ทั้งมัดเลยเป็นขนาด 4 เมตร ท่านต้องการเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ ชุดนี้เป็นสยาแดงแบบประสานนะครับ ซึ่งมีความทนทานแข็งแรง นะครับ เห็นไหมฮะการตีรังจะได้สวยงามนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการเกาะของนก เนื่องจากว่าเราเซาะไปให้ถึง 8 ร่อง นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ร้านณรารังนก สำหรับชุดไม้สยาแดงชุดนี้นะครับ ต้องการกี่แผ่นก็ได้ที่เป็น 4 เมตรนะครับ ไม้ตีรังนกจากร้านณรารังนกนะครับ สามารถสั่งซื้อสอบถามได้ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ